Move on แล้วหรือไม่ จับตาความสัมพันธ์ อั้มพัชราภา ควงไฮโซนิน ดินเนอร์หวานรับวาเลนไทน์หลังจากที่เลิกราปิดฉากรัก 5 ปีกับไฮโซพกประธานวงไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดซุปตาสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อก็ถูกจับตามองเรื่องความรักอีกครั้ง เมื่ออินสตาแกรมของไฮโซนินชนิน นักธุรกิจพันล้านได้ออกมาโพสต์ภาพคู่แนบชิดกับอั้มพัชราภา พร้อมดอกกุหลาบช่อโตขณะที่ดินเนอร์โอมากาเสะสุดหรูด้วยกัน พร้อมแก๊งเพื่อนๆเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไป เพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงก็ได้เข้ามาแซวสนั่นว่าคู่นี้ยังไง มีอะไรอัปเดตหรือไม่ ในขณะที่เหล่าแฟนคลับก็ต่างพากันจับตามอง ว่านางเอกสาวนั้น move on ไวเปิดใจกับรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่า แถมยังพากันเชียร์รุ้นให้คู่นี้สานสัมพันธ์ดีๆต่อกันเป็นจำนวนมากอีกด้วย แต่อย่างไรความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นไปตามที่หลายคนคาดเดา และนางเอกสาวจะสละโสดอีกครั้งแล้วหรือไม่นั้น ก็ต้องรอสาวอ้ำมาชี้แจงเรื่องนี้อีกทีค่ะ งานนี้นอกจากจะแอบลุ้นรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวกันแล้ว หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ฝ่ายชายว่าเป็นใครกันอย่างมากมายทีเดียว วันนี้เราเลยจะขอเปิดโปรไฟล์ของไฮโซนินมาให้ทุกคนได้รู้จักว่าจะหล่อจะปังขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ โดยหนุ่มหล่อคนนี้มีชื่อจริงว่านายชนินเตรัตนชัย ชื่อเล่นว่านิน หรือที่เรียกกันในวงการว่าไฮโซนิน เป็นลูกคนที่ 3 จากพี่น้องทั้งหมด 4 คนของตระกูลเตรัตนชัย เป็นที่รู้จักในแวดวงอุตสาหกรรมในฐานะธีรชัยไพศาลคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้า control คุณภาพสูงรายใหญ่ในไทย ปัจจุบันนายชนินเตรัตนชัย หรือไฮโซนินนั้นถือเป็นเจ้าของรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาสานต่อธุรกิจครอบครัวอย่างเต็มตัว โดยรับผิดชอบในส่วน Business Development รับผิดชอบทั้งการวิเคราะห์พัฒนาสินค้า ตลอดจนมองหาสินค้าใหม่ๆนำเข้ามาจัดจำหน่าย ส่วนด้านการศึกษาไฮโซนิน จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล และมาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นจึงได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา และเดินทางไปที่ไต้หวันเพื่อเรียนภาษาจีนอีกด้วย นอกจากงานในส่วนของธุรกิจครอบครัวธีรไพศาลคอร์ปอเรชั่นจำกัดแล้วนั้น ไฮโซนินยังได้เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมอยู่พัทยา และก็ยังมีค่ายมวยเป็นของตนเอง ส่วนด้านความรักของไฮโซนินที่ทราบกันนั้น เขาเคยคบหาอยู่กับนักแสดงสาวสวยไอซ์อธิชนันเป็นเวลา 5 ปีก่อนที่จะเลิกรากันไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนี่เอง ในขณะที่ล่าสุดไฮโซนินก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับซุปตาสาวอั้มพัชราภาหลังควงคู่ไปดินเนอร์รับวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แต่ข่าวเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใด ซึ่งงานนี้ก็ต้องรอฟังคำตอบจากทั้งคู่ต่อไปค่ะ